สุดยอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยจุฬา ดีปีใหม่น้ำด้วยครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีความสุขหลายๆทุกผู้ทุกคนครับผมแล้วร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงทางขึ้นทางขึ้น สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโอ้ยงำพองำ งับบ่ ขึ้นคักแต่อื้อ <laughs> โอ้ เหยียบเก้าสิบองศาละพี่น้อง หมุนโอ้ เบิ่งว่าวจุฬาเดี๋ยวเบิ่งมวนพี่น้อง แน่ล่ะ เอ้าเจ้าอินทรีสิขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วเด้อครับหลังจากปะ ได้ยัก ข้าวละ อินทรี อินทรีขาว
โอ้ยงว่าแบบกัน เอองานเกินบ่
คันนี้
เจ้านี่แสงทิพย์นี่
อ่า
เราแดงมาอีกบาทเนี่ยเอ้ย
นำกันบัดนี้ติ ตีกันบัดนี้ติ คือลมไหม
มันสร้างล้มเดี๋ยวล้มมึงก่อนที่แจ้งมันตีสี่ตีสามนี่แม่ล้มไหม
เออ แม่น ลมแล้วก็มันหยุดเลยบัดที่นี่คิดว่ามาสวยๆเด้อว่ะ
กับไอ้กับหมุนไปยังกับหมุนหลอดไป
เออ
บ้าน เนี่ย บ่บ่ขายปีหน้าคนนี้ขาย
โอ้ยเสียกยางคือบ่แน่นเลยครับ
บ่ได้หลายมันบ่ออกมัน กินบ่หยอดมันจะน้ำไหม ยางบ่หยอดยางก็บ่ออก ว่าขายรอบก้อนไม่ไปกินมีแรกไม่ได้เปลี่ยนโปเนาะออกข้างไรไหม จากคุณมาแล้วบ่มีเลยบาทเนี่ย อยู่ให้ไหนเจ้านี่ แค่บาทประมาณมันนี่
ร้านไหน ช่วงคือว่าเช้าแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ออกมาเลี้ยงงัวตัวมันนี่เขาไปอันซอยงานมันนี่ยังว่ากี่ยางก็บ่แล้ว อีกมือละเครื่องละกลางเข้ามาซอยงานเขาเจ้า
เออ ผูกเข้าพี่น้อง ผูกจั่งซี้ไว้ ยามแก้ยังแก้ง่าย ไอ้เจ้าอินทรี เลยว่า เลยว่ะ เออ เอา โอ้สาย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 ไฟ โอ้สายไฟพี่น้อง เอาเลยวันเอาเลย เออ เห็นแล้วพี่น้อง หัวสัก ขึ้นวะ ทางมาทางมาล้มทางมา คือไปยังสั่น โอ้สักจึก ไปยังสี่พี่น้องสามเที่ยแล้วเอ้ยสองเที่ยแล้ว ยังวะ เออ ที่สองพี่น้องเที่ยที่สามสะดอก ลมแหงอยู่คือเป็นสี่วะ โอ้ ตกลงวะ ลงวะ โอ้ลมกระชากแฮง โอ้ย พี่น้องเอ้ยเมีย ดึงแห้งก็วาวอื่นนะครับว่าวจุฬาพี่น้อง เมตรแปดสิบแม่นเอาวะ เมตรแปดสิบบ่ เมตรแปดสิบ โอ้สามเทียจึงขึ้นพี่น้อง เป็นหยังบ่ คุณ มองฟ้าครึมๆเหมือนครับ ซูมบ่เห็นเห็นบ่ มันเป็นสีขาวคือยังฟ้ามันก็เลยอันนี้ครับโอ้ขึ้นสูงครับพวด มันขึ้น เหยียบเหยียบเก้าสิบองศาไหมพี่น้องแปดสิบองศา มันต้องประมาณจักเจ็ดสิบองศาจังสิวาวยังอยู่ อันนี้มันสิหัว หัวง่ำหัวสักลงเนี่ย พอเห็นแล้วเห็นแล้ว ผู้ย้อนอยู่บางหัน ปล่อยว่าวกับพ่อเด้อพี่น้องกลางทุ่งนาสาม เที่ยจึงขึ้นเออนี่ขึ้นแบบนี้พอดี ข้างหันมันสั้นโพด เจ็ดสิบหรือว่าหกสิบองศาครับพี่น้องประมาณนี้ พอดี โอ้เสียงสนุกไหม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อพี่น้องการละเล่นอีกชนิดหนึ่งคือกัน ย้อนว่าว หาอยู่หากินกันจังว่ากันหลังจากปีใหม่ โอ้เออสวย นี่มันแกงๆจังซี่งาม เดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง นี่เออมันตัดกับขี้ฟ้าพอดี ลมกระชากอยู่ แน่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 เอียงนั่นเวียงสั้น แล้วนี่ลอยลมแล้วก็อยู่แล้วเนาะพอละ ถือว่าอยู่แล้วนี่ โอ้เสียงดังแน่นดี
นี่แหละเนี่ยมันสิข้อตัดนี่ขึ้นข้างนี้
นี่นะ เออสั้นขึ้นจังซี่ดิ ซัดซัดขึ้นจังซี่พี่น้อง
ว่าท่านโดนงับด้วยบาด
คองำ
อืมมันขึ้นเข้ามันจะตะลันพวด
ยับรถบันดิติชูบโอ้นี่ละมันเป็นตะเบิงอืด อืดโอ้ยตกซะเนาะ เออ <laughs> อือซัดขึ้นซัดขึ้น ลมกับกระชากแห้งพี่น้องเบิ่งปลายไหม ลมกระชากมาแต่ละที โอเคพี่น้องขึ้นด้วยดีขึ้นด้วยดีครับผม แต่ว่าที่อยู่ฮอด ยามมื้อแลงว่าซั่นละช่วงนี้ประมาณ สี่โมงเช้าห้าโมงเช้า โอ้โหสุดยอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยจุฬา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่น้ำเด้อครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีความสุขหลายๆทุกผู้ทุกคนครับผมแล้วร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงทั้งขึ้นทั้งขึ้น สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโอ้ยงำพองำ งับบ่ ขึ้นคักแต่อื้อ <laughs> โอ้ เหยียบเก้าสิบองศาละพี่น้อง หมุนโอ้ เบิ่งว่าวจุฬาเนี่ยเบิ่งมวนพี่น้อง แน่ล่ะ ชืด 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 เอ้ยเบิ่งดี โอเคครับพี่น้องครับมีความสุขหลายๆครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีครับกับวิถี Channel